สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครูนิวในรูปแบบของการติวสอบ RT นะคะสำหรับการสอบ RT นั้นเป็นการทดสอบความสามารถในการอ่านระดับชาติ ซึ่งเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนเนี่ยจะต้องสอบค่ะ วันนี้ครูนิวจะมาติวเด็กๆในเรื่องของการเขียนประโยคจากภาพ ครูนิวเชื่อว่าเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนเนี่ยสามารถแต่งประโยคได้แล้ว ซึ่งประโยคที่เด็กๆแต่งจะต้องมีประธาน กริยา แล้วก็กรรมใช่ไหมคะ แต่การแต่งประโยคจากภาพนั้น เด็กๆจะต้องคำนึงถึงรูปภาพที่เขาให้มาด้วย ว่ารูปภาพที่เขาให้มาเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไร อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างข้อสอบ RT ในส่วนของการเขียนประโยคจากภาพในปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งครูนิวมีเทคนิคในการทำข้อสอบให้นักเรียน 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 เด็กๆจะต้องพิจารณาก่อนค่ะว่า ภาพที่เขาให้มาเนี่ยมีใครทำอะไร ที่ไหนอย่างไร พิจารณาดูรูปภาพนะคะว่า ภาพนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไร ข้อที่ 2 เมื่อเด็กๆพิจารณารูปภาพเสร็จแล้ว เด็กๆก็นำความคิดนะ ความคิดที่อยู่ในสมองที่เด็กๆคิดเมื่อกี้เนี่ยมาแต่งเป็นประโยค ซึ่งส่วนประกอบของประโยคก็จะประกอบไปด้วยประธาน กริยา แล้วก็กรรม ประธานก็จะสามารถเป็นใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของหรือว่าสถานที่ ส่วนกริยาก็คือการกระทำและกรรมก็คือผู้ถูกกระทำนั่นเอง เมื่อนักเรียนแต่งประโยคเรียบร้อยแล้ว ข้อที่ 3 นักเรียนก็ต้องตรวจสอบนะคะว่าประโยคที่นักเรียนแต่งเนี่ยสอดคล้องกับรูปภาพที่เขากำหนดมาให้หรือเปล่า ถ้าเด็กๆทำได้ตามนี้นะ เด็กๆจะได้คะแนนเต็มไปเลย ส่วนการให้คะแนนของตอนที่เป็นการแต่งประโยคจากภาพนะคะ 1 ข้อเนี่ยนักเรียนจะมีคะแนนด้วยกัน 2 คะแนน ซึ่ง 2 คะแนนเนี้ยถ้านักเรียนแต่งประโยคได้ถูกต้องและมีส่วนประกอบครบถ้วน แล้วก็สอดคล้องกับภาพเนี่ยเด็กๆจะได้คะแนนเต็มไปเลย 2 คะแนน แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆเกิดแต่งประโยคที่มีใจความไม่สมบูรณ์ แล้วก็ไม่สอดคล้องกับภาพ เด็กๆก็จะได้เพียง 1 คะแนนเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเด็กๆไม่เขียนเลย ไม่แต่งประโยคเลย เด็กๆก็จะได้ 0 คะแนนเล ย เพราะฉะนั้นครูนิวเชื่อว่าเด็กๆทุกคนสามารถทำได้แล้วก็จะเก็บ2คะแนนในทุกๆข้อได้นั่นเอง ข้อสอบจะมีทั้งหมด5ข้อ เด็กๆจะได้ข้อละ2คะแนน รวมกันเป็น10คะแนนค่ะ เรามาดูตัวอย่างการแต่งประโยคจากภาพกันดีกว่าค่ะ เด็กๆสังเกตภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะ เด็กๆต้องสังเกตก่อนว่าในภาพมีใคร กำลังทำอะไรอยู่ ทำที่ไหนอย่างไรนะคะ เด็กๆลองคิดก่อนนะ ตอนนี้ครูนิวให้เวลาคิด 3 2 1 หมดเวลา เด็กๆเห็นใครกำลังทำอะไรอยู่คะ เด็กๆเห็น ผู้ชายคนหนึ่งกำลังปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเห็นผู้ชายกำลังปลูกต้นไม้ แต่เด็กๆเขียนลงไปในข้อสอบว่าลูกแมว ได้ไหมคะ ได้ไหม ถ้าแบบนี้ได้0คะแนนเลย เพราะว่าคำว่าลูกแมวเนี่ยไม่เป็นประโยคแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับภาพที่เขากำหนดมาให้ด้วยเนาะ ถ้าเด็กๆเขียนแค่ว่าปลูกต้นไม้ คำว่าปลูกต้นไม้เนี่ย เด็กๆจะได้แค่1คะแนนเท่านั้น เพราะอะไรคะ เพราะมันยังไม่ครบส่วนประกอบของประโยคเนี่ยมันยังมีไม่ครบนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าใครกำลังทำอะไร อยู่ดีๆบอกว่าปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้สอดคล้องกับภาพก็จริง แต่ยังไม่เป็นประโยคเลยค่ะ ยังไม่เป็นประโยคที่สมบูรณ์เลยลูก เพราะฉะนั้นเด็กๆช่วยครูนิวแต่งให้สมบูรณ์หน่อยได้ไหมคะ ประโยคนี้เด็กๆจะให้ผู้ชายคนนี้เป็นใครดีคะ สมมติว่าครูนิวให้ผู้ชายคนนี้เป็นพ่อ เพราะฉะนั้นครูนิวรู้และประธานของครูนิวก็คือพ่อ พ่อกำลังทำอะไรอยู่ ปลูกต้นไม้ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆเขียนว่าพ่อปลูกต้นไม้ เด็กๆจะได้คะแนนเท่าไหร่คะ2คะแนน เห็นไหมง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลย ต่อไปเด็กๆลองช่วยกันดูภาพนะคะ แล้วก็ช่วยครูนิวแต่งประโยคหน่อยได้ไหมคะ ไปดูกันที่ภาพแรกเลยค่ะ ภาพแรกเป็นภาพของอะไรคะ เป็นภาพของเด็กๆกำลังทำอะไรอยู่ เตะฟุตบอล เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนพิจารณาภาพเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็เอาไปแต่งประโยค เด็กๆจะแต่งได้ว่าอะไรดี ฉันและเพื่อนเตะฟุตบอล ถ้าเป็นแบบนี้เอาไป2คะแนนเต็มเลย รูปต่อไปเป็นรูปของอะไรคะ มีคนหลายคนเลยกำลังทำอะไรอยู่ กำลังเก็บขยะอยู่ เพราะฉะนั้นเด็กๆพิจารณาภาพก่อนนะ ภาพนี้เป็นภาพของคนกำลังเก็บขยะ เพราะฉะนั้นประโยคที่นักเรียนแต่งเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับการเก็บขยะใช่ไหมคะ อยู่ดีๆไปบอกว่า ครูนิวว่ายน้ำอยู่ เกี่ยวไหม เพื่อนของฉันกำลังกินข้าว แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าไม่สอดคล้องกับภาพ เพราะฉะนั้นการแต่งประโยคในครั้งนี้จะต้องสอดคล้องกับภาพด้วยนั่นก็คือการเก็บขยะ เด็กๆจะแต่งว่ายังไงดี เด็กๆกำลังเก็บขยะที่สนาม ถ้าเป็นแบบนี้เอาไปกี่คะแนน 2คะแนนเต็มเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ ภาพนี้นะคะก็เป็นภาพของครอบครัว ครอบครัวหนึ่งกำลังทำอะไรอยู่ กำลังทานข้าว เด็กๆบางคนอาจจะมองไป โอ้ เขาน่าจะทานข้าวเย็นนะครูนิว เพราะว่าหนูเห็นมีดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวขึ้นที่หน้าต่างแล้ว น่าจะเป็นเวลากลางคืนแล้วล่ะค่ะครูนิว เด็กๆพิจารณาภาพได้เลย เด็กๆเห็นอะไรในภาพเด็กๆคิดออกมาก่อน แล้วค่อยๆเรียบเรียงให้เป็นประโยค ประโยคนี้เด็กๆจะแต่งได้ว่ายังไงคะ ฉันกินข้าวกับครอบครัว ถ้าเด็กๆแต่งว่าฉันกินข้าวก็ได้เหมือนกัน มีประธานกริยาแล้วก็กรรมครบถ้วน แต่อันนี้เราพูดถึงองค์ประกอบของภาพที่ไม่ได้มีฉันแค่คนเดียว มีคนอื่นๆในครอบครัวด้วย เพราะฉะนั้นการแต่งประโยคให้สมบูรณ์เด็กๆอาจจะใช้คำว่าฉันกินข้าวกับครอบครัวนั่นเอง ภาพนี้นะคะเป็นภาพของครอบครัวครอบครัวหนึ่งกำลังทำอะไรอยู่ ดูทีวี เพราะฉะนั้นประโยคที่นักเรียนจะแต่งได้ ควรจะเป็นประโยคว่ายังไงคะ ครอบครัวของฉันกำลัง ดูทีวี เยี่ยมมากเลยค่ะ ไปดูภาพต่อไปค่ะ เด็กๆช่วยครูนิวดูภาพนี้นะคะว่าในภาพนี้มีใครกำลังทำอะไรที่ไหนอย่างไร แล้วเด็กๆก็นำไปแต่งประโยคค่ะ เด็กๆว่าประโยคนี้จะสามารถแต่งได้ว่ายังไงบ้างคะ ฉันไปนั่งเล่นที่ สวนสาธารณะ แบบนี้ก็เอาไป2คะแนนเลย ต่อไปภาพสุดท้ายแล้ว ภาพสุดท้ายที่ครูนิวจะยกตัวอย่างวันนี้นะ วันนี้มีอีกหนึ่งภาพให้เด็กๆช่วยครูนิวดู ภาพนี้เป็นภาพของ ครอบครัวครอบครัวหนึ่งกำลังทำอะไรคะ ช่วยกันทำงานบ้านนั่นเอง เด็กๆลองพิจารณาภาพนี้ดีๆนะ เมื่อเด็กๆพิจารณาเสร็จแล้ว เอามาแต่งประโยคเลยค่ะ เด็กๆจะแต่งว่าอะไรได้บ้าง ครูนิวแต่งได้ว่า พี่และน้องช่วยกันพับผ้า เด็กๆไม่จำเป็นต้องแต่งให้เหมือนครูนิวนะคะ เด็กๆอาจจะบอกว่า ครอบครัวของฉันกำลังช่วยกันทำความสะอาดบ้านแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าประโยคที่เด็กๆแต่งเนี่ยมันก็ยังสอดคล้องกับภาพที่เขากำหนดมาให้อยู่ดีเนาะ ถ้าเด็กๆแต่งมีองค์ประกอบครอบคลุมทั้งหมด แล้วก็เป็นประโยคที่ได้ใจความสมบูรณ์เนี่ยยังไงคะแนนเนี้ยเด็กๆก็จะได้แบบเต็มๆไปเลย วันนี้นะคะ ครูนิวก็มีใบงานมาฝากให้เด็กๆช่วยครูนิวทำหน่อย ให้เด็กๆช่วยฝึกฝนนะคะ ถ้าเด็กๆฝึกฝนบ่อยๆเนี่ย เด็กๆก็จะสามารถทำข้อสอบได้นั่นเอง นอกจากทำข้อสอบแล้ว เด็กๆก็ยังสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ขอฝากข้อสอบไว้ให้เด็กๆทำแค่1หน้าเท่านั้นนะคะ ช่วยครูนิวแต่งประโยคให้ตรงกับภาพที่เขากำหนดมาให้เนาะสำหรับข้อสอบนี้จะอยู่ในแบบฝึกพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนของโรงเรียนพญาไทที่ครูนิวได้จัดทำขึ้นไว้นะคะ เด็กๆช่วยกันนะ ทุกคนเลยตั้งใจ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ในการติว RT เรื่องต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ครูนิวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย